รอนะครับ ไปแล้วครับ เกมเริ่มแล้ว
โอเคครับ เรามาดูกันว่าจะมีแผนแนวไหนกันบ้างครับ
ผมว่าถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นตัว Mermaid นี่เขาจะเล่นไม่กี่ตัว ถ้าเอาไมเดนมานี่คงคงอ่วม
Mermaid นี่เท่าที่ซ้อมๆดูอยู่นี่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นี่ติดใจแพนด้านะครับ เล่นบ่อยมาก
ก็
น่าเกมนี้น่าจะเป็นแพนด้าเพราะว่าเพราะว่ามันมีโอกาสรอดจากจากหมีเยอะ
เหมือนเขาจะเล่น carry ไงครับ แล้วว่า carry ไม่รอดเนี่ยก็เลยไปเล่นแทงแทน จะประมาณนี้
ประเด็นคือแพนด้ามี skill เยอะแยะเลยครับ แต่เขากดแค่ stun กับ Cyclone
นี่ครับ
จริงๆเขาแค่กล่าวบอกว่าเวลาโดนไล่ตบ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 จะตายเพราะว่ากด ulti แยกร่างแล้วก็หนีไป
ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู line up รายชื่อของผู้เล่นทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ก็ The Radiant นะครับ กัปตันทีม Mermaid ครับคุณวินพิกแล้วก็มีคุณพิกเซลครับ คุณทีป๊อปนะครับ คุณอาริฟิสนะครับ แล้วก็คุณนี่อ่านว่าอะไรอะสเอสปอต ไนเหรอใช่ปะเนี่ยครับ แล้วก็ The Dire นะครับนำทีมด้วย Reset นะครับ โอ้ยไม่ทันละ อยู่ไหนวะ นี่ครับ แล้วก็
คนเมื่อกี้อ่านว่าสปุกนิกนะครับ
โอเคครับ แล้วก็มีคุณนี่ครับ Pro Invoker นะ Solo Mid นี่คุณน่ารักอ่ะ แล้วก็น้องพิชเบอรี่นะครับ แล้วก็คุณ แอล เอส ที ซึนามิ โอเคครับผม
อืม
นี่เป็นออพิกนะครับ ก็นี่ครับ ไปแล้วครับ น่าจะเป็นของทางด้านรีเซ็ตนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็พินอออินโวก็คงจะเป็นเนี่ยครับแน่นอนอยู่แล้ว
อืมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ
ดูจากฮีโร่ที่เลือกมาเนี่ยทั้งสองท่านนี่มีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่าถ้า Radiant นะครับ เขาเลือก Keeper of the Light กับ Queen of Pain มา เขาก็กะจะแบบว่าเป็นแบบว่ากัน team fight ของฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่า Keeper of the Light กับ Queen of Pain นี่มี skill ในการเคลียร์ creep ที่ค่อนข้างดีมาก
อืม
รวมถึงตัว Tiny แล้วก็ Ogmate กับ Queen of Pain เมื่อ Queen of Pain มีเลเวลพอประมาณนะครับ ก็สามารถเดินเกม สาม ตัวนี้ได้ครับ สามารถ gank สาม gank ของทีม Dire ได้ค่อนข้างง่ายครับ
Prepare for battle.
เอาละครับ ตอนนี้ก็เลือกตัวเลือกตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ยังมาไม่ครบอีกสองคนเราไม่รอครับ นี่ครับก็เลือกกันไปแล้ว
<laughs> ไม่หรอก
ไม่รอครับ เราไม่มีการพอดเกมครับนะก็เลนข้างล่างนะครับ นี่ก็มีอิสลอครับและเดี๋ยว
เป็นไลออนครับ เป็นไลออนกับดอครับ
ครับ นี่นะครับ มีออกเมดนะครับที่มาเลนล่างนะครับสองตัวนี้ยังไม่ออกจากเลนนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของอิสลอนะครับที่มาเลนด้านด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยครับเป็นนี่ครับรีเซ็ตเออร์ซ่าครับ ตรงกลางหน้าเป็นอินโวเกอร์อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวมาตวนเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเอาหน้าคนพากย์ออกจากไอเทมสิครับ เอาหน้าคนพากย์จากไอเทมโอเคได้ครับ ทำไงวะ จับขึ้นมาได้ปะ
ตอนนี้ก็อยู่ในการ
นี่ครับ
draft lane กันอยู่นะครับ
โอเค อ่ะ
แล้วก็แล้วก็หดลงอะครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> แสดงว่าไม่เคยเล่น
นี่ครับ รู้สึกเสมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
เอ่อด้วย การที่ Invoke เล่น Exort นี่ทำให้การ gank ของนี่ค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะนะครับ เนื่องด้วย skill ยกของ Rubik หรือจะเป็น stun ของ Lion หรือ Sven ก็ตามนะครับทำให้สามารถ Sunstrike ได้ค่อนข้างง่าย
แล้วจังหวะนี้เจอหน้าแล้วครับ ระหว่างออกเมดกับลูบิกครับ แล้วยังไงอ้าว
เจอ ไปแล้วครับสตาร์ทไหมครับ
แล้วก็ก็ไปครับ มามาแซวกันเฉยๆครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
แล้วก็เออแยกย้ายกันไปครับ
ครับผม เหมือนจะมาเก็บรูนนะ
มาทักกันเฉยๆครับ
rune แรกค่อนข้างสำคัญนะครับ ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกันเล็กน้อย
ผมว่าเลนที่เดือดสุดน่าเป็นเลนนี้ครับ เพราะมีคนนี้อยู่ครับ เลนบนนี่ครับ มีเนี่ยโดนไปรับเลือดสาดแล้วครับ
โอ้โห ด้วย item แบบนี้นะครับ ของแอดมินนี่ค่อนข้างอยู่เลนลำบากมากนะครับ ด้วยอัตราการ regen ของแหวนนี่อาจจะไม่เพียงพอต่อการ blast ของ Keeper of the Light ได้นะครับ
อ๋อตอนแรกผมผมคิดว่าเขาจะเอา Queen of Pain ไปเลนกลางครับ นี่ พลิกโผ สงสัยจะเอามากด reset ครับ
ตรงกลางครับเป็นการพบกันระหว่างนี่ครับ ไทนี่ครับ แล้วก็อินวอเกอร์นะ
ผมผมรู้สึกว่าเกมนี้เอา
ดูจาก
เอาไทนี่ไปเซนนี่ค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ ถ้า Queen of Pain ไปเซนนี่รู้สึกจะโดน Invoke กดค่อนข้างมาก
อุ้ยเป็นแรงคืนเต่า
ดูจาก ดู จาก line up แล้วถ้ายาวๆเกมยาวๆสี่สิบนาที up นี่ ทีม Mermaid น่าจะได้เปรียบกว่า
อืม
ต้องดูที่สเวนอีกทีครับว่าสเวนจะจะฟาร์มได้เร็วแค่ไหน
stun มาแล้ว โอ้เซเว่นนี่ค่อนข้างลำบากเลยครับ อยู่ offlane ของไดโอและโดนทั้งออกมากิแล้วก็ ดอรังเจอร์นะครับ ชาร์จเข้ามา
อ๋อ ออกนี่เลือก up skill สามมาให้ดอก่อนนะครับโอ้ ซับเต็มที่
Reset ครับ reset ครับ โอ้โห ผมบอกแล้วครับ มันอยู่ยากครับ ด้วยอัตรา regen ของแหวนมันไม่เพียงพอ
แล้วจังหวะนี้ครับมา stun ท่านหน่อยนะ ขอขอสักนิดนึง
อ๋อเนี่ยครับแล้วมีการมีการปักวอร์ดตรงนี้เลยครับไม่ให้
ครับ
creep เกิดครับอ๋อมีแก้แล้วครับ
ใช่ครับนี่ครับ
มี sentry มาแก้แล้วครับ
reset นี่ออกแนวไถต้นไม้ชาวบ้านเขานะครับ ประมาณแบบ เฮ้ย เอามาหน่อย เอามาหน่อย อยู่อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ไม่ได้แล้ว
ข้างบนนี่หวาดมันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดนี้นะครับ
เป็นภาระไปวัน
ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นตรงนี้นะครับ สามจุดเลยทีเดียว
คือ คือไม่ทราบว่ามีมีได้ได้ได้มีคนเห็น sentry ที่เขาหวาดไว้ของไดออลไหมครับ ตรงนั้นนี่เป็นจุดจุดที่ผิดนะครับ
นี่ ครับ
เพราะจะทำให้บล็อก
ๆวาง
creep ตัวเองไปในตัวด้วย
วางทับตัวเอง วาง
อืม
ทับ วางวางหวาดได้ผิดจุดครับจริงๆต้องวางข้างนอกครับ
ครับ เหมือนเขาจะจะ
ถ้าฟรีเลนเซวาด วาดรูปได้น่าจะน่าจะช่วยวาด
เนี่ยฮะ
ให้ให้ให้คนดูดูหน่อยนะครับ
ก็ต้องประมาณตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนน่าจะเป็นจุด
ประมาณ
ครับประมาณตรงนั้น
ข้างนอกครับข้าง
ข้างนอกตรงนี้เหรอครับ
นอกตรงไหนก็ได้ครับ
หรือไม่ก็
นี่ฮะ ตรงนี้
บางทีเขาอาจจะเขาอาจจะงงเองครับเขาอาจจะมามาว่าเออเป็น
ครับ
สองจุดนี้
spy ครับอ่ะ
อืม ผมผมว่า
สองจุดนี้เป็นจุดที่ปลอดภัยนะ
ครับ เหมือนเขาจะพยายามจะปักหวาดเพื่อที่จะมาตีหวาดที่เขาปักตอนแรกอะนี่ครับ ปักเส้นปัก sentry เพื่อจะมาตี observer แต่บังเอิญอ่า เจ้า sentry เนี่ยดันไปทับ creep ด้วยใช่ไหมครับ อย่างนี้
ใช่ครับ
เหมือน เหมือนไม่มีประโยชน์แล้วที่ปักเมื่อกี้ครับ
ครับ แล้วก็มีการหลุดเกิดขึ้นครับ โอ้โห เป็นทางด้านลูบิกที่หลุดไปแล้วครับ
โอ้ โหมันมากครับ แค่การหลุด
<laughs> ก็นี่ครับ ดับเบิลยู แปด ครับ นี่ ตามสูตรครับ ตามสไตล์ my style ครับผม
อ๋อครับก็ได้ข่าวว่าถ้า Firenze ได้ภาคนี้ก็ก็ก็มีหลุดทุกเกมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ หลุดตลอดครับผม
ต้องเลย
ถ้าจะขีดเส้นใน map กดไลน์เลยครับ อ๋อ พี่บุรีกด control นะครับผม
กด
เอ๊ะ
control ครับ
เนี่ย control ครับ
ตอนนี้ดู
yes
ใช่ครับกด control ค้าง
การดีนารัชช็อต
ครับกด control
อินโว ก็นำ
ค้างแล้วก็ลากเมาส์ครับ
ครับ
ถือว่า Invoke กดกด lane mid ได้ค่อนข้างดีนะครับสำ
ถ้าถ้าเกิด
หรับทีมไดเออร์
กด control แล้วไม่ติดให้กด อ่า ซี ที อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ลาก
จุ๊ย
<laughs>
มันก็ปุ่มเดียวกันแหละครับพี่
เอาละครับ โอเคฮะ ดูเหมือนว่าลูบิกจะยังไม่กลับมานะครับ ในจังหวะนี้ มาดูว่า อ่า สถานการณ์การเงินกันดีกว่าครับ ว่าใครมีอะไรบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้มีรายได้สุทธิครับ อันดับหนึ่งก็เป็นรีเซ็ตนะครับ อันดับสองเมอร์เมดครับผม อันดับสามก็เป็นเอ่อทางด้านของ Invoker นะ แล้วมีช่องแชทครับ ถามว่าใครพากย์บ้างครับ นี่ผม Firenze ครับ และอีกสองคนก็คือคุณ Wirul คุณ Wirul แนะนำตัวหน่อยครับ คุณ Wirul คนไหนเสียงไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือเสียงคุณ Wirul นะครับและอีกคนนึงคือคุณ Windy นะครับ คุณ Windy เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเสียงคุณ Windy นะ น่าจะแยกกันไม่ออกหรือออกก็ น่าจะออกนะ ผมยังแยกออกเลย อืม ครับผม
ผมผมขอชี้แจงเรื่องรายได้สุทธิหน่อยนะ
ครับ
ครับที่สาเหตุที่ว่าตอนนี้คือไก่ของไก่ของ Dire กำลังเอารองเท้าของ Invoke มาส่งผมคิดว่า Invoke น่าจะน่าจะรายได้สูงสุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้ายังของยังอยู่ในไก่นั้นเขายังไม่นับเป็นรายได้สูงสุดครับเป็นรายได้สุทธิครับ
อืม อืม โอ้โหคุณ Windy ไอ้ยคุณเอ่อ Wirul นี่ครับข้อมูลมาปึกจริงๆเลยครับอื้อหือถามจริงครับ เป็นทีมงานของทางด้านของไอ้นี่หรือเปล่า ของ <laughs> ครับไม่รู้รู้ทุกเรื่องเลยใช่ครับ
ของอีค่าย
รู้ทุกเรื่องเลยนะครับ
ของอีค่าย
ครับ แล้วก็โกปัจจุบันครับ นี่คือโกปัจจุบันครับ ก็เป็นทางด้านของที่นำครับ นี่ครับ อี พี ต่อนาทีโอ้โหเหมือนว่าเอ่อโพอ่าทางด้าน Invoker เนี่ยจะนำอยู่นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะอยู่เลนกลางนะครับ แล้วก็นี่ครับนีนายรัชช็อต
ก็ค่อนข้างดีครับพอดีในรัชช็อตค่อนข้างดีสิบสองทับสิบครับ
โอ้โห ใช่ครับผมสิบสองสิบนี่ครับ
วีนอเพนก็โอเคนะครับเก้าทับศูนย์
สมชื่อครับ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ Mermaid เขาไม่ deny อยู่แล้วครับ
<laughs> อ๋อนี่นี่ครับฝั่งได้เขาก็ปักปักหวาดตรงนี้เหมือน กันนะครับไม่ให้คีปเกิดจุดข้างล่าง
ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่จุดตรงนี้ครับ
แต่จริงๆจริงๆแล้วปักไปมันก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าเหมือนว่าตอนนี้สเลนสเวนจะโซโล่ครับ
ครับ ใช่ครับ
ยังไง คีปก็ไหลขึ้นอยู่ดีครับ
อืม แล้วตอนนี้ครับดูเหมือนว่าลูบีกลับเข้าสู่เกมแล้วครับผม โอ้โห กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ครับ แล้วเกมกำลังจะดำเนินต่อแล้วครับ มาฮะ
ตอนนี้ไทนี่ก็ได้ ขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะโดนกดน้อยลง
นี่ครับผม
เอาแล้วครับ ตรงตรงมิดนะครับ
อ๋อใช่ครับใครที่ยัง ไม่ได้ทายผลนะครับทายทายรีบทายด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้ทายเหมือนกันเดี๋ยวผมกดก่อน
ครับผม นี่ครับ แล้วจังหวะนี้ครับดูเหมือนว่าเมตาปาขึ้นไปแต่ว่าโดนลูบิกยกไปก่อนครับ แล้วก็บิงหนีออกมาได้ครับ อืมสองคนนี้มันเหมือนกับจะมีการแค้นกันเกิดขึ้นนะครับ
จับ จับตาดูเลนเลนเลนขวาดีๆนะครับ
นี่ครับ แล้วจังหวะนี้พีทเบอร์รี่อินวีมาแล้วครับ
อินวีมาแล้วครับอินวีมาแล้วครับ
แล้วยังไง
เซเว่นก็โดนตอดหนักครับเจ็บ เอาละครับ stun เข้ามาแล้วครับ
ลองดูทางขวาครับดูสเวนครับสตัน
ไลออนไลออน stun
ไลออนเข้า มาช่วยครับดอโอ้
โอ้โห พีทเบอร์รี
สเวนล้มไปก่อนนะครับ
พลาดนะครับ
่
แต่ว่าดอก็ต้องตายตามไปครับ
ใช่ครับ สกอร์ kill ตอนนี้ก็เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการตายของนัสเวนและดอเรนเจอร์นะครับ
คือถ้าเมื่อกี้เอ่อ Invoker เขาเรียก เอ่อท่า Sunstrike ติดไว้ในตัวนะครับ น่าจะไม่ต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้นะครับ มาดูเลนบนกันบ้างนะครับ เหมือน Mermaid จะมีอะไร
เมอร์เมดแอบมาแล้วครับ
นี่ครับ
แอบมา
เอาละแล้วพาขึ้นเตาชาร์จแล้วครับ
ก็
อื้อหือ
เต็มหน้า
อู้ย
ครับ
เต็มเลย
เนี่ยครับยิงเสร็จก็เติมมานาต่อครับโอ้โหอิสลอนี่มันช่างเป็นตัวที่แบบมาเลี้ยงดูปูเสือให้ Mermaid เป็นอย่างดีนะครับอืม
cover cover Queen of Pain เต็มที่เลยครับ
ใช่ครับถ้าเกิดเขา cover ขนาดนี้แล้ว Mermaid ไม่เกิดนี่นะไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะครับ
เมอร์เมดอ้ว นเลยครับ
ครับ
เลนนี้นี่เมอร์เมดอ้วนแน่นอนครับ
<laughs>
ที่เหลือก็อยู่ที่ความสามารถของผู้เล่นล้วนๆแล้วครับ
แล้วตอนนี้ครับเลนกลางอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ส่วนรีเซ็ต ส่วนรีเซ็ตนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องกลับ
ครับนี่เรียบร้อยไปแล้วครับ Invoker ก็โดน gank kill ไปครับทางด้านของเอ่อโดเรนเจอร์และก็ไทนี่นะ
Dire's top tower is under
และรีเซ็ตของเรากับตันทีมไปไหนแล้วครับตอนนี้นี่ครับกลับมา
Dire's structures are fortified.
regen เลือด ครับ
เมื่อกี้ตรงเซนมีการ gank กันนะครับ
ครับ
ไทนี่มาช่วยกับดรอเก็บ Invoker ไปได้นะครับ
แล้วเหมือนเลนขวาจะมีอะไรกันแป๊บๆนี่ครับตอนแรกให้เอ่อทางด้านสเวนนี่โซโล่นะแต่รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวนะก็ส่งทางด้านของเป็น
อยู่ไม่ได้ครับอยู่ ไม่ได้
Dire's middle
นี่ครับ
ต้องต้อง ส่งไลออนมาช่วยครับ
tower is under attack.
ใช่ครับ นี่ครับรีเซ็ต
ผมคิดว่าการที่ ทีมหนึ่งมีตัว
Dire's top tower is under attack.
gank เยอะขนาดนี้แล้ว Invoke ไม่ได้อัพท่าเวกนี่ค่อนข้างเป็นจุดเสียมากพอสมควรเลยนะครับ เพราะเขาไม่สามารถหนีรอดได้เลย ต้องมาลอง ลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะออก Force Staff ได้เร็วขนาดไหนที่สามารถทำให้รอดจากการโดน gank ได้นะครับ แต่ตอนนี้ครับด้านบนครับด้านบน
ด้านบนครับโอ้รีเซ็ต
รีเซ็ต
รีเซ็ตโดนโดนโอ้ย
โดนแล้วครับ ขอขึ้นไปครับโดนพิษโดนทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วก็ปิวครับ
เรียบร้อยครับ สี่หนึ่งครับสายจะไม่เกิดแล้วมั้งครับเกมนี้โดนแก๊งอย่างนี้ครับผมสาม หนึ่งแล้วครับ
Dire's top tower has fallen.
สกอร์ kill
ตอนนี้ทีม Mermaid ค่อนข้างทำได้ดีนะครับตอนเริ่มต้นเฮ้ยดูทางขวาครับทางขวาครับโอ้
ครับ
โหเซเว่นไม่เอานะครับ
สเวนไม่
เซเว่นไม่เอา
เอาว่าสเวนบอกอย่าดีกว่าครับ
สอง stun นะพูดถึงจะเอาก็เอาได้นะครับ
ครับแถมมี Invoker คอย Sunstrike ช่วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับทำไมเขาไม่ไม่ซัด
อืมใช่ครับ
อ้าว Invoker เดินแล้วครับ
อ่า แล้วข้างบนเหมือนจะ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
ข้างบนเหมือนจะ
นี่ครับ แล้วจังหวะนี้ครับดอเรนเจอร์มาเอาทางด้านสเวนแล้วโดน stun ของออกเมนครับแล้วก็ยังยิงสเวน
เซเว่น
stun เข้ามาครับเราโดนยิงอยู่มันหนืดมันหนืด
มันยิง
โอ้โหพีชเบอร์รี่
นี่ครับจังหวะนี้มาช่วยเพื่อนได้อย่าง
ครับมา
โอ
สวยงามครับ
stun ช่วยไว้ดี
้ไปมากครับ
มาก เซเว่น
เนี่ยตอนแรก
นี่แทบจะกระโดดจูบหัวนะครับ
ตอนแรกไม่ยอมเอาเขานะจะกลายเป็นว่าโดนเขามาเอาแทนนะครับยังนี้ที่พีทเบอร์รี่กลับมาช่วยไว้ทันนะครับโอ้ไม่งั้นในสเวนเราแย่แน่ครับ นี่ครับ
จังหวะนี้นี่พีชเบอร์รี่
หล่ออ่ะอืม
นี่สุดๆครับ
ไม่ไม่สิต้องว่าต้องว่าสวยสิเออ
เฮ้ย สวยดิครับสวย
ต้องสวย
<laughs> ต้องสวยครับ <laughs> ถูกต้องครับ
รอไม่ได้ครับผิดเพศผิดเพศ
นี่ครับล้างหน้ารีเซ็ตก็ฟาร์มกันต่อไปครับ
ถ้าเรา ดู vision ของทีม Dire นะครับ จะเห็นได้ว่า vision เขาค่อนข้างแคบมาก เนื่องจากหวาดมีแค่ตรงบริเวณแม่น้ำฝั่งซ้าย ฝั่งเดียวทำให้ Invoker ค่อนข้างระแวงในการฟาร์มนะครับ รีเซ็ตบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ ตอน
ขออยู่ป่า
ตอนนี้ move มากลางนะครับสามคน
รีเซ็ตเริ่ม ใกล้ใกล้เคียงน้องเนยเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ รักป่าอยู่กับ ป่า
อยู่เลนมัน
Radiant's top tower
ลำบากครับ มันก็ต้องอย่างนี้ครับ
โดนคลิปตบตายดิฮะ
<laughs> ไม่มีใครช่วย
Radiant's top tower is under attack.
เชียร์ รีเซ็ตกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวชีวิตเขาจะสบายขึ้นนะครับ เนี่ย อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าครับ ที่เขาได้ Vladimir Offering
ใช่ครับ
จากนั้นเขาก็จะสามารถ solo Roshan ได้นะครับ
อื มครับ ไม่ได้ item แบบเอ่อเป็น item
อ้
อืม
พื้นพื้นฐานเออ
าวดู
เอา
จังหวะนี้ครับ
Mermaid ครับ
ครับขวา
ดูนะครับ
Mermaid ทางด้านขวาครับ
มือครับขวา
Mermaid ครับ
โอ้โห
ขวาเอง
เรียบร้อย
Mermaid
แล้วก็ปัดช็อตแต่เป็นช็อต ของรูบิกครับที่ได้ไปครับ
ครับผม เหมือนว่าจะมา gank เขานะ ทางด้านของเอ่อ
แล้ว
เคียวเพนนะครับ แต่ว่า
ดูดูทาง
ไม่ทันนะครับ
แอดมินนะครับ แอดมินก็หลับไปเนื่องจาก
นี่ครับ
การที่ไทนี่เก็บ Invisible Rune
โดนเฟโบเก็บไป
ใช่ครับ อือหือ ก็มีเอ่อคนพากย์ครับ มีคุณ Wirul แล้วก็คุณ Windy นะครับ ที่เข้ามาช่วยนะครับผม จังหวะนี้ครับ
เอาละครับ ลูบิกลูบิกเลย Invoke นะครับลูบิกเลย Invoke นะครับ
อือหือโอ้โห
โอ้โหตายไปแล้วหนึ่งครับเป็น Invoke แล้วก็ลูบิกลูบิกเป็นศพที่สองเรียบร้อยครับ
โอ้โห double kill
เออ
double kill
gank กันรัวๆนะครับ วันนี้ทางด้านของทีมของ Mermaid เนี่ยครับ เนี่ยมันมีหวาดพ่อ
ผมคิดว่า
ลูกเกมลูกเกมตอนนี้ก็เมอร์เมดยิ้มนะครับ เอา
ตอนนี้
โอ้โห
เจอกันตรงแม่น้ำครับ
Mermaid บอกโอ้สบายใจนะครับเซเว่นครับซับ
เอสตาร์ อะไร
พักออกก่อนพ่อ
นะ
แล้วก็แยกย้าย
แล้วก็กลับไปแล้วสเวนก็ไม่กล้าเอาไปเอาลึกนะครับ
กันไป
นี่ครับ ตรงนี้มีการปักหวาดนี่ครับ คือการการการ gank นะครับ เพราะโดน gank บ่อยเหลือเกินนะครับ ทางด้านของทีมรีเซ็ตบอกไม่ไหวครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
เนี่ยนะพลังขึ้นเต่านี่ก็เป็นอ่า skill ที่น่ากลัวนะทำให้ต่อคลิปได้อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ กดดันได้เรื่อยๆครับ แล้วจังหวะนี้ซันสไตล์เพื่อ
มีการ ตายครับ
เพื่ออะไรครับ
เช็คหวาด
เลิก
Dire's middle tower is under attack.
เช็ควาร์ดเหรอ
ทีมไดมีหวาดนะครับเลยลองสุ่ม
เป็นเป็นซันไซ
Sunstrike ดูนะครับ
อ๋อซาตานี่เช็ควาร์ดได้ด้วยเหรอครับ
เขาจะ Sunstrike คิวไม่ใช่ครับเขาจะ Sunstrike ฆ่า Keeper of the Light ครับเพราะว่าเขามีหวาดตรงตรงบริเวณเนินอยู่ครับสามารถมองเห็น
อ๋อ
Keeper of the Light เดินไปได้นะครับ
Dire's bottom tower is under attack.
นี่ครับ
จริงแล้วมันคนละ ทางคือกลับไปแล้วเรียบร้อยแล้วมันเพิ่งมาลง skill ตอนนี้ก็ก็ได้แต่หวาดนะครับ
เอาละครับ move มาที่ mid นะครับ
ตอนนี้ตรงกลาง
Dire's top
มารวม
ครับตรง
tower is
กันแล้วครับ
กลางเป็นสามสาม
under attack.
สี่ต่อสี่ Family Game นะครับ
สามสามครับ โอมา เพิ่มอีกหนึ่งครับเป็นสี่
โอ้โหอือหือ
stun เข้าไปครับ
เรียบร้อยครับ
ยิงเวฟเรียบร้อย
Dire's top tower is under attack.
แล้วจังหวะนี้ดูเหมือนว่ายังไงครับเมอร์เมดไม่ยอมกลับบ้านจะเอาให้ได้ครับ
เนี่ยครับอยาก
ยังไม่จบครับไม่จบ
จะเอาลูบิก ไม่ยอมยังไม่ยอมโดนติดไฟแล้วแล้วยังไงครับ
ออสครับ
อ้าว reset นะครับ reset
นี่แอดมินเพิ่งมาครับ reset
เซ็ตมาครับรีเซ็ต
แล้วโดน stun ไปแล้วครับ
โดนครับ
reset หนึ่ง
เท้าครับเท้า
สองสาม slow แล้วก็กลับบ้านไปโอ้โห
ก็แยกย้ายกันไปครับ
มาช้า เสียดายมาก
อย่างที่บอกนะครับเมื่อแบบออก
ครับ
ออกมากิไทนี่แล้วก็ Queen of Pain มีเลเวลระดับหนึ่งนะครับก็สามารถเดินเกมได้รัวๆนะครับ
ครับ
เนื่องด้วย skill ต้นเกมที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ
แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านแอดมินรีเซ็ตเข้าได้มาแล้วครับผ้าคลุมดูดเลือดครับโอ้โหไม่การฟาร์มเขาเนี่ย จะไวขึ้นและสามารถที่จะเอาโซโล่กับโรชานได้นะครับ
เนี่ยครับตรงจุดนี้
เขาต้องรอจัง
ถือว่าถือว่าค่อนข้างดีเลยครับเมดที่ออกเมดได้อัพอ่า
Dire's middle tower is under attack.
skill สามมาครับ
Dire's structures are fortified.
ทำให้ดอนี่แทบไม่ต้องออก ไม่ออกตัวมาร์คมาร์คออกเมนเน็ตเลยครับก็ยิงเร็วยิงสบาย
ใช่ครับ เนี่ยมี skill บัตรลิสเนี่ย
ยิงฟรียิงตอดยิง
แล้วจังหวะนี้ครับโดน stun ไปแล้วหนึ่งทีแต่ยังไม่เข้า พิทเบอรี่ยังไง
Radiant's bottom tower is under attack.
เอามาตอนเพื่อนกลับไปแล้วครับนี่ครับป้อมกลางตัวนี้ดูเหมือนว่าทางทีมของอ่าโมเมนต์จะกดขย่มให้ได้ครับแล้วก็มาลุ มตีป้อมมาแล้วครับ
Dire's middle tower is under attack.
ยังไงครับสเวนจะเข้าไหมสเวน stun โดนแทงนี้ไปแล้วตอนนี้ตามสวน
น่าจะน่าจะไปว่า
ไปแล้วครับ
ครับผมแล้ว ก็เข้า
Dire's middle
ถอครับ
มา
tower has
มาเม
กรีดครับ
ถอทำไม
ดคิด
โอ้
เน้นเรียบร้อย
ย นี่ครับจังหวะนี้เขามาเยอะครับมากันทั้งสี่คนนะครับผม
ดู Invoker
แล้ว
ครับ Invoker อยากอยากเปรี้ยวครับจะเข้าข้างหลังครับจะเข้าข้างหลังโอ้แต่ไม่เอานะครับบอก
อินวอเกอร์ ยังไงครับ
ไม่เอาครับถอยไปแล้วครับ
เปรี้ยวยังไงก็ไม่ไหวครับผมไม่ใช่พี่เต๋านะครับ
ครับ ผมได้เปรียบเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเทมาอยู่ที่ฝั่งคุณเมอร์เมดนะครับผม นี่มันไม่บอกอย่าซ่านะเพจโอ้โห
มีการมีการแซวกันนะครับ
มีการ
ครับมีการแซวเล็กน้อยฮะ มาดูรายได้สุทธิกันแน่นอนครับตอนนี้โอ้โหดูหนึ่งถึงสี่ครับ
ผมว่า
ขาดครับ
ตอนนี้นี่เรียก ตอนนี้เอาออกเมดโดนครับโคสแนปเข้าไปครับโคสแนปเข้าไปยิงยิง
เอาดู ออฟเมดครับออฟเมดครับโอสแนปตันสไตล์
ไม่โอ้โหนิดนึงครับ
โอหลบได้นะ
ไอ้ไม่โดนครับ
แล้วโดนเจอโดนยกมาครับ
อ้าว
เอ็ก
เรนเจอร์
รีเซ็ตตบไปตายไปแล้วครับแล้วโดน stun ออกเมดครับผม
เอ็กซีตกครับ
แล้ว stun ต่อเนี่ย
ตอนนี้คุณโดนโดน
อือหือ
ไอ้นี่ครับไทนี่ครับโดน stun มาแล้วจะโดน
โดนโดน
โอ้ย
พายุทอร์นาโดขึ้นไปนะครับ
มันโดนขึ้นไป
รูบิกรูบิกรูบิกช็อต
โอ้ทอส
ช็อต
โอ้หนีเข้าป้อม
โอมานา
ฟอกฟอกเออเห็นครับ ตอนนี้สเวนจะสวยแทนครับ
คีเปอร์ออฟเดอะไลท์เติมมาให้
อ๋อแยกย้ายกันไปครับไม่เอา
นี่ครับ
ยังครับยังครับเซ
เอาไทนี่ยังไม่กลับครับ
ยังไงไอ้นี่ไอ้นี่ยังไง
เลนยังครับ
ไทนี่จะ
เอายัง
โอ้ย stun มาไอ้นี่
นี่จะเอา
ยึกยักยึกยัก
เอาอีก
ไอ้ถอขึ้นไปโอ้โห
โอ้ ยพีเบอรี่ last shot อะสวยงามมากช่วยเพื่อน
เชียร์ อิตาลีครับ
นี่ครับเออครับ
ดีเข้าไป
อันนี้นี่มันคิวคิวสเปล่าครับ
นี่ครับผม
เหมือนจะเป็น kill steal เลยนะครับเต็มหน้าเลยนะ
ก็มันต้องเรียกว่าอย่างนี้ครับคิวช่วยเพื่อนนะจะเรียก steal kill ไม่ได้นะมันจะคิวช่วยเพื่อนมากกว่า ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
โหวันนี้ขอสักหน่อยครับผม
อิสเบอรี่บอกรอมานานแล้วครับได้ใช้ Finger of Death นะครับนิ้วสัก
แล้วจังหวะนี้ครับ
นิ้วเจ้าแม่
จะจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม
Invoker
อินวอเกอร์จะรอดไหมเนี่ยมีบอลมาช่วยครับพีบอลดูดมานาออกเบรกแล้วดูดมานา
พีพีชเบอร์รี่อีกแล้วนะครับ ก็ไม่รอด
โดนโดน
จวบจวบจวบไปแล้วก็